สามารถนำใบประทวนนะครับมาขอเปลี่ยนเป็นทุนเล่าเรียน หรือว่าค่าเทอมได้เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองที่เป็นชาวนากำลังเดือดร้อนชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณณัชชานนท์อาภาศรีรัตน์
นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมคนนี้กำลังกรอกใบสมัครเข้าร่วมโครงการเพื่อขอรับความช่วยเหลือจากมหาวิทยาลัยในการขอรับทุนอุดหนุนค่าเทอมหลังจากที่ครอบครัวของเธอไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าวกว่า สี่แสน บาท เธอได้นำใบประทวนมาใช้เป็นหลักฐานในการเข้าร่วมโครงการเปลี่ยนใบประทวนเป็นทุนที่มหาวิทยาลัยจัดทำขึ้นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับบุตรหลานของชาวนาโดยเห็นว่าโครงการนี้จะสามารถช่วยแบ่งเบาภาระและคลายความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองระหว่างรอเงินค่าข้าวจากรัฐบาลได้
มีประโยชน์มากเลยค่ะ เพราะว่าชาวนาที่คือหนูเป็นลูกชาวนาค่ะเดือดร้อนตรงนี้แน่นอนอยู่แล้ว สามารถทำให้เราหาเงินช่วยเหลือพ่อแม่ได้อีกทางหนึ่งเพราะว่าท่านก็เครียดเพราะว่าไม่มีเงินส่ง แล้วเงินในการลงทุนครั้งต่อไปก็ไม่มี ก็เลยอยากจะแบ่งเบาในช่วงนี้
ทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมได้จัดโครงการระยะสั้นเพื่อช่วยเหลือครอบครัวชาวนาที่ได้รับผลกระทบจากโครงการรับจำนำข้าวแบ่งเป็นสามรูปแบบคือแบบเปลี่ยนใบประทวนเป็นค่าเทอมแบบเรียนดีมีเงินเดือนและแบบผ่อนผันค่าลงทะเบียนและเปลี่ยนใบประทวนเป็นงานโดยมหาวิทยาลัยจะจ้างนักศึกษาช่วยงานเป็นเวลาสี่เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกรกฎาคมโดยมีรายได้ประมาณ สองหมื่น บาทและเชื่อว่านักศึกษาจะให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก
ส่วนค่าค่าเทอมนะคะ ถ้าหากว่าในเรื่องของการผ่อนผันนะคะ ผู้ปกครองเขาก็มาเขียนไว้ว่าเขาขอผ่อนผันถึงเมื่อไหร่นะคะเขาก็จะระบุเอาไว้ค่ะ ส่วนทุนนี่ถ้าหากว่านักศึกษาเรียนดีอยู่แล้วได้เกรดตามเกณฑ์อยู่แล้ว นักศึกษาก็ได้ตลอดระยะเวลาที่เรียนเลย
อย่างไรก็ตามจากข้อมูลของมหาวิทยาลัยพบว่านักศึกษาส่วนใหญ่ร้อยละหกสิบอยู่ในจังหวัดนครปฐมและสุพรรณบุรีและครอบครัวประกอบอาชีพทำนาเป็นหลักจึงเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นซึ่งหากนักศึกษาที่สนใจเข้าร่วมโครงการต้องนำสำเนาใบประทวนของผู้ปกครองมาใช้ในการสมัครและนี่เป็นอีกหนึ่งความพยายามในการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้ชาวนาโดยเล็งเห็นถึงอนาคตของชาติเป็นหลักณัชนนท์ อาภาศรีรัตน์ NBT News Focus